ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการเสี่ยงทายดูดวงไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมทำการดูดวงด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียว ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีทีมงาน ไม่มีแอดมิน ไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้น และผมไม่ได้รับสอนนะครับโปรดระวังผู้แอบอ้างนะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีการชักชวนทำบุญลงทุน หรือขอผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีนะครับนะสมัยนี้มีอะไรแปลกๆมากมายวิธีเอาตัวรอดก็คืออย่าโอนไวอย่าใจอ่อน อย่าเชื่อคนง่าย และอย่าโอนเงินให้ใคร แล้วคุณจะเอาตัวรอดได้นะครับ โอเคครับ มาเข้าเรื่องดูดวงกันเลยนะ วันนี้เราก็จะมา random เสี่ยงทายไพ่ทาโร่กันเช่นเคยนะครับนะเป็นการเสี่ยงทายไพ่ทาโร่โดยการทำนายไปตามหลักของสากลนิยมตำราสากลนะครับ ผมไม่ได้มีพลังวิเศษแต่อย่างใดนะ และนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับการเสี่ยงทายวันนี้เราก็จะมาดูกันในเรื่องเบาๆสบายๆเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์กันนะครับอ่าไม่มีพิษไม่มีภัยดูได้ทุกท่านนะครับ ดูได้ทุกท่านดูได้ทุกราศีนะครับ เป็นการเสี่ยงทายวันนี้ในหัวข้อที่ว่าใครหลงรักคุณและกำลังวางแผนมาจีบคุณเออน่าสนใจนะครับวันนี้มาดูกันเบาๆสบายๆใครกำลังหลงรักคุณและวางแผนจะมาจีบคุณวันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โหราชินีดาบ Queen of Swords ตั้งดาบรอเลย ใบนี้ทำนายในเบื้องต้นนะจากพลังงานหน้าไพ่นะตำราสากลว่าไว้เมื่อราชินีดาบปรากฏออกมาหมายความว่าคุณเป็นคนเก่งกล้าหาญนะแข็งขยันอะไรแบบนี้และบุคลิกนิสัยใจคอเป็นคนแข็งแข็งด้วยลึกๆแล้วแต่อาจจะบางทีการปฏิบัติคุณอาจจะอ่อนโยนกับบางคนแข็งแกร่งกับบางคนแล้วแต่ว่าคุณเจอสถานการณ์ใดๆแม้ลึกๆคุณจะเป็นคนแข็งแกร่งแต่ภาพลักษณ์ของคุณที่ออกมานั้นคุณเป็นคนอ่อนโยนคุณเป็นคนที่เอาใจใส่แทบจะทุกคนที่เกี่ยวข้องใครดีมาดีกลับแบบนี้แต่ถ้าใครร้ายมาคุณก็พร้อมที่จะต่อสู้ปกป้องนะสิทธิประโยชน์ของตัวเองแบบนี้คุณเป็นคนดีเป็นคนที่รู้จักยืดหยุ่นต่อสถานการณ์แต่ในเรื่องความสัมพันธ์นี่คุณกลับมีกำแพงสูงเออขออนุญาตทำนายตามหน้าไพ่ก่อนนะครับในเรื่องความสัมพันธ์นี้คุณดูมีกำแพงสูงเป็นไปได้ว่าคุณเคยเจ็บช้ำน้ำใจมาโดนหลอกมาโดนทรยศหักหลังมาไม่ว่าจากเพื่อนคนสนิทหรือแม้แต่คนรักเก่าอะไรแบบนี้อะไรที่แล้วกันแล้วกันไปนะครับไม่ต้องไปใส่ใจจำผมเชื่อว่าคุณจะเจอสิ่งดีๆในอนาคตเพราะคุณมีความเด็ดเดี่ยวขนาดนี้ย่อมมีสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณอย่างแน่นอนโอเคไปกันต่อนะครับ แล้วก็อืมราชินีดาบออกไปแล้วนะ ใบแรกมาก็ตั้งดาบกันเลย คุณแข็งแกร่งจริงๆนะขอชื่นชมแล้วก็อืม โอ้โหเด็กถือดาบเอ็นดู ดาบกับดาบเจอกัน แต่บารมีไม่เท่ากัน เด็กถือดาบ Page of Swords คุณมีคู่กรณีที่อายุน้อยกว่าหรือเปล่า หรือใครก็แล้วแต่ที่อายุเท่าไหร่ก็ได้ แต่มีความเป็นเด็กๆอะไรแบบนี้นะ เออ มีคู่กรณีหรือไม่อย่างไร ถ้ามีอยู่นะคำทำนายที่หนึ่งใบนี้นะ ผมทำนายว่าคุณกับเขาจะยังคงเกี่ยวข้องกันต่อไป เรียกว่าต่อให้อาจจะทะเลาะกันบ้างเถียงกันบ้าง แต่ก็ทิ้งกันไม่ลง คนคนนี้จะมีข้อดีในตัวของเขา คุณเองก็มีข้อดีในตัวของคุณ ต่อให้ต่างคนต่างตั้งดาบใส่กัน แต่ก็ทิ้งกันไม่ลง ลึกๆแล้วคุณรักกันอยู่ เออ อาจจะเป็นญาติพี่น้องก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นคนรักเสมอไป ใครก็แล้วแต่ที่คุณทั้งรักเขามากเป็นห่วงเขามาก แต่บางทีก็อดไม่ได้ที่จะทะเลาะกันบ้างอะไรบ้าง เออ ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ คนเรา อ่า บางทีรักมากก็ห่วงมากแบบนี้ แล้วก็ โอ้โห ยินดีด้วย หกไม้เท้า Six of Wands ไม่ว่าที่ผ่านมาคุณจะใช้ชีวิตอย่างไรอยู่กับใครเกิดสถานการณ์ใดขึ้นแล้วแต่นะก็แล้วแต่นับจากนี้เป็นต้นไปเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเข้าที่เข้าทางมีโอกาสประสบความสำเร็จไพ่หกไม้เท้า Six of Wands ออกมาแบบนี้ตามตำราสากลว่าไว้ใบนี้คือไพ่ Victory ไพ่แห่งชัยชนะ คิดอ่านการใดประสงค์สิ่งใดมีโอกาสสำเร็จมีโอกาสชนะ และแน่นอนดังที่ผมกล่าวเสมอว่าการดูดวงเสี่ยงทายแบบนี้ แม้เราจะดูในเรื่องหัวข้อความสัมพันธ์ แต่บางทีไพ่อาจจะบอกถึงเรื่องอื่นๆด้วยนะครับเรื่องการงานการเงินชีวิตส่วนตัวเรื่องอื่นๆด้วย เพราะฉะนั้นอยากให้ดูให้ต่อเนื่องดูให้จบตั้งแต่ต้นจนจบไม่กดข้ามนะครับ เพราะไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่ออย่างนี้เป็นต้น เออ สุดยอดหกไม้เท้าและธาตุไฟก็เด่นเรื่องธาตุเรื่องราศีไม่ต้องไปล็อกสเปคดูได้หมดนะครับ ความเด่นหมายถึงว่าปรากฏจากหน้าไพ่อย่างหกไม้เท้าอย่างเงี้ยธาตุไฟเด่นคือเด่นออกมา คุณธาตุไฟก็เด่นประมาณนี้ แต่ดูได้ทุกธาตุนะครับ แล้วก็ โห The High Priestess นักบวชหญิงผู้เพียบพร้อมผู้ทรงเสน่ห์คิดอ่านการใดจะได้นะ คุณมีความเป็นตัวตนของทั้งราชินีดาบและนักบวชหญิงในคนเดียวกัน ไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงดูได้หมดพลังงานสลับฝั่งกันได้ไม่จำกัดนะครับ ที่แน่ๆพลังงานแบบนี้คือคุณเป็นคนแข็งแกร่งที่พร้อมจะอ่อนโยนนุ่มนวลในคนเดียวกันและทรงเสน่ห์มากๆ มีความลึกลับในบางทีน่าค้นหาในบางส่วนประมาณนี้ ผู้คนมักเดาใจคุณไม่ออก คุณมักจะเก็บความลับได้เป็นอย่างดี ถ้าสิ่งใดคุณอยากเปิดเผย คุณจะเปิดเผยเอง แต่ถ้าสิ่งใดจะเป็นความลับมันจะเป็นความลับตลอดไป ไม่มีใครเดาใจคุณได้ เสน่ห์คุณล้นเหลือ มีคนสนใจคุณและอยากมาจีบคุณแน่นอน เออ ใครกันนะ มาดูกันสิ ใครหลงรักคุณมากแล้ววางแผนจะมาจีบคุณ ใครหนอใครกัน เออ มีแน่ๆ พลังงานแบบนี้ทรงเสน่ห์ขนาดนี้ The Hermit คนราศีกันหรือเปล่า เออ คนราศีกันเด่นมาเลย The Hermit หรือคนที่มีบุคลิกลักษณะเหมือนคนที่อยู่นิ่งๆ เงียบๆ ไม่สุงสิงใคร ยิ้มยิ้ม พูดน้อย เก็บเนื้อเก็บตัว บางท่านถึงขั้นปฏิบัติธรรมได้ด้วย ไม่ว่าพลังงานใบนี้จะเป็นตัวคุณเอง หรือเป็นคนที่จะเข้ามาจีบคุณก็แล้วแต่ล้วนดีทั้งนั้น เพราะนี่คือความสงบ ไพ่ Hermit ฤาษีบ่งบอกถึงความสงบ ชีวิตที่สงบบางทีคุณราชินีดาบคุณเจอ เหตุการณ์นี่นั่นโน่นมาเยอะแยะแล้วสู้กับผู้คนมาเยอะแล้วตั้งดาบไว้นานแล้ว ถ้าได้มาเจอ The Hermit เนี่ยมันเหมือนกับพลังงานเขาจะมาช่วยเสริมสร้างให้คุณได้เจอความสงบมากขึ้น มีความสุขเบาสบายมากขึ้นประมาณนี้ หรือแม้แต่ทำนายได้ว่าถ้าเป็นตัวคุณเองที่เริ่มหันเข้าหาทางธรรมนะแปลว่าคุณมาถูกทาง การที่ว่าหันเข้าหาทางธรรมไม่ได้แปลว่าจะต้องละทิ้งทางโลกนะ เราสามารถมีทางโลกและทางธรรมควบคู่กันได้ ทางโลกไม่ช้ำทางธรรมไม่เสีย ทางโลกก็เต็มที่มีความสุขความเจริญไป ทางธรรมก็มีความสงบไปแบบนี้คุณสามารถทำได้นะครับ การปฏิบัติธรรมไม่จำเป็นจะต้องไปนั่งซีเรียสตัวตรงเป๊ะหลับตาทั้งวันไม่จำเป็นต้องขนาดนั้น คุณสามารถทำใจให้สบายทำใจให้สงบที่ไหนก็ได้ การปฏิบัติธรรมอยู่ที่ใจ และพลังงานของคุณกำลังจะเริ่มเข้าสู่ความสงบ หรือได้เจอคนที่นำความสงบมาให้คุณ ไม่ธรรมดา ใครกำลังวางแผนจะมาจีบคุณใช่ Hermit เมื่อกี้หรือไม่ คุณจะได้เจอฤาษีมาจีบหรือไม่ <laughs> หยอกหยอก ประมาณนั้นนะ ตัวตนของเขาหรือคุณในอีกด้านหนึ่งประมาณนี้ในอีกแง่มุมหนึ่ง โอ้โห ชัดเจนละ ราชินีเหรียญ ไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นใครณเวลานี้ แต่เขามองคุณดีมาก ราชินีเหรียญ Queen of Pentacles คุณดูดีดูหรูหราสง่า perfect ในสายตาเขามาก วันนี้ผมยกให้คุณเป็นคนที่ครบเครื่อง perfect สมบูรณ์แบบเลยตามดวงชะตาตามหน้าไพ่นะครับทำนายตามหน้าไพ่ คุณเป็นทั้งราชินีดาบและราชินีเหรียญในคนเดียวกันดังกล่าวไปแล้ว ผมเชื่อว่าคุณมี หลายบุคลิก หลายบุคลิกไม่ใช่ไม่ดี แต่หมายความว่าเป็นคนที่ยืดหยุ่นต่อสถานการณ์ เวลาจำเป็นต้องดุดันก็ดุดันได้ เวลาจำเป็นต้องอ่อนหวานนุ่มนวลก็ทำได้เช่นกันอะไรประมาณนี้ และคุณดูดีดูรวยมากในสายตาผู้อื่นนะคำว่าดูรวยไม่ได้แปลว่าจะต้องใช้ของแพงใส่เครื่องประดับหรูหราอะไร แต่หมายความว่าดูมีออร่าดูมีสง่าราศีดูมีเสน่ห์เดินมาโดดเด่นเห็นก่อนอะไรแบบนี้ หรือแม้แต่คุณมีฐานะดีจริง ๆ ก็ได้เช่นกันใบนี้นี่นะครับ เป็นความพร้อมที่เรียกว่าโสดสวยและรวยมากนะครับโสดหล่อเท่มีคุณสมบัติที่ดีไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงดูได้หมด ที่แน่ๆถ้าใบนี้คุณผู้หญิงมาคุณจะได้รับการยกย่องอย่างสูงสุด ถ้าคุณผู้ชายมาหยิบได้ใบนี้คุณมีโอกาสเป็นดวงนารีอุปถัมภ์คบหาสุภาพสตรี ติดต่อเกี่ยวข้องประสานงานกับสุภาพสตรีจะโชคดีเอาไม่ธรรมดา มาดูกันต่อเลยนะครับ และธาตุดินก็เด่นเช่นกันกับไพ่เหรียญนะครับราชินีเหรียญ วันนี้มีธาตุไฟมาแล้วธาตุดินมาแล้วธาตุลมก็ด้วยราชินีดาบนะครับ จะมีธาตุน้ำออกมาหรือไม่จะครบสี่ธาตุเลยไหมวันนี้ ดินน้ำลมไฟ โอ้สี่เหรียญ Four of Pentacles เคยมีใครบางคนรักตัวเองกอดตัวเองแน่นชนิดที่ว่าไม่ค่อยไว้วางใจผู้คน คนคนนั้นอาจจะเป็นคุณก็ได้หรือเขาก็ได้มีเป็นไปได้ว่าเป็นคนสองคนที่เข้าใจโลกนะจะมาพบกันจะมาเจอกันแบ่งปันประสบการณ์กันและมีการถูกอกถูกใจกันคนที่หลงรักคุณกำลังวางแผนจะมาจีบคุณแต่บางทีเขาเองก็ยังไม่แน่ใจว่าคุณจะรับรักเขาไหมคุณเองก็ยังไม่แน่ใจว่าคุณจะเปิดรับใครเข้ามาได้หรือไม่ไม่เป็นไรนะใบนี้ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ตีความได้ว่าดูแลตัวเองให้ดีรักตัวเองก่อนเดี๋ยวความรักดีๆมาเองโอเคไปกันต่อนะครับอืม พลังงานดีมากวันนี้ ยังไม่มีไพ่เสีย ยังไม่มีไพ่เสีย โอ้โห The Devil เสน่ห์ทางโลกมาเต็มความรักความใคร่ตัณหากามารมณ์มาเต็มใบนี้ไพ่มีดีมีร้าย Devil คุณไม่ต้องกลัวเมื่อ Devil ปรากฏมันมีโอกาสที่คุณจะมีความอิ่มเอมทางโลกสูงมากอยากกินอะไรได้กินอยากเที่ยวได้เที่ยวอยากมีความรักจะได้มีนะไม่ว่าจะเรื่องความสัมพันธ์ทางใจทางกายใดๆก็แล้วแต่เต็มอิ่ม Devil เนี่ยถ้าเราควบคุมเขาให้ดีๆเขาจะส่งผลประโยชน์กับเราให้เราเป็นคนมีเสน่ห์อย่างสูงสุดเลยระวังนิดเดียวคืออย่าเผลอให้ Devil ครอบงำถ้า Devil ครอบงำคุณอาจจะกลายเป็นคนลุ่มหลงมัวเมาได้ซึ่งผมเชื่อว่าคุณจะไม่โดน Devil ครอบงำ พลังงานราชินีดาบขนาดนี้นะที่เปิดไปตอนแรกนะมี Devil นั่นหมายความว่าคุณเป็นคนที่ครบเครื่องทั้งทางโลกทางธรรมเลยวันนี้นะจะมีความสุขความเจริญ balance ทุกอย่างได้ดีและมีโอกาสที่คนที่จะเข้ามาจีบคุณเนี่ยทำนายถึงคนฝั่งเขานะคนที่จะเข้ามาจีบคุณเนี่ยเขาคลั่งรักคุณมากเออเขาหลงไหลในตัวคุณมากหลงเสน่ห์คุณมากจะไม่หลงได้ยังไง วันนี้มีทั้ง Queen แล้วก็ High Priestess ขนาดนี้โอ้โหแล้วมี Devil มา คนคนนี้แอบร้อนรุ่มในใจเงียบๆมีความแซบในใจอยากจะมาเผยใจกับคุณอยากจะมาแบไตอยากจะมาแสดงความรักความสัมพันธ์อะไรก็แล้วแต่แต่เขาอาจจะยังยั้งยั้งไว้ก่อนเพราะกลัวคุณจะไม่ตอบรับหรือแม้แต่กลัวคุณจะยันหน้าหงายอะไรแบบนี้ <laughs> ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับใจดีกับเขาหน่อยเพราะคุณเองภาพลักษณ์ของคุณภายนอกถ้าคนไม่รู้จักอาจจะคิดว่าคุณเป็นคนแข็งๆเอออะไรแบบนี้ขอให้เชื่อใน Devil จะมีความสุขนะอิ่มเอมทางโลกอย่างเต็มที่ เมื่อกี้มีฤาษีไปแล้ว มี Devil ด้วย ฤาษีกับปีศาจทางโลกทางธรรมคู่ขนานกันไปเออทางโลกไม่ช้ำทางธรรมไม่เสียดังกล่าวสุดยอดเป็นชีวิตที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบเลย balance ดีๆคนเราไม่จำเป็นต้องรวยล้นฟ้าขอแค่มีกินมีใช้ไม่เดือดร้อนย้ำว่าทางโลกไม่ช้ำทางธรรมไม่เสียโอเคแล้วอยู่ได้แล้วนะชีวิตหนึ่ง โอ้โหพูดไม่ทันขาดคำทางโลกไม่ช้ำทางธรรมไม่เสียมีกินมีใช้สุขสบายก็พอแล้วเก้าถ้วยออกมาชัดเจนนะในเบื้องต้นความหมายตำราสากลว่าไว้เมื่อเก้าถ้วยปรากฏ ความหมายที่หนึ่งคุณจะมีกินมีใช้ไม่ขาดตกบกพร่องมีความอุดมสมบูรณ์ความหมายที่สองมีคนสนใจคุณอยู่มากมายมากกว่าหนึ่งคนหรือหลายๆคนเป็นไปได้มีคนอยากมาจีบคุณมากกว่าหนึ่งคนและความหมายที่สามคือตัวคุณตอนนี้อาจจะยังไม่ต้องการใครมากนักอาจจะรู้สึกว่าอยู่ได้ด้วยตัวเองจะมีคนมาจีบก็จีบไปสิอะไรแบบนี้ถ้าฉันชอบเดี๋ยวฉันก็ชอบเองแหละอะไรแบบนี้คุณกำลังพิจารณาคนที่เข้ามาอย่างถี่ถ้วนถ้วนถี่ระแวดระวังแล้วก็รอบคอบนะไม่รีบไม่ร้อนอะไรแบบนี้เพราะคุณมีความสุขได้ด้วยตัวเองอืมยินดีด้วยและธาตุน้ำก็มาแล้วในที่สุดห้า เก้าถ้วยนะครับ วันนี้ธาตุดินน้ำลมไฟมาครบแล้วดูได้ทุกธาตุทุกราศี random เสี่ยงทายแบบนี้ไม่มีพิษมีภัยดูได้เพลินๆเออ เก้าเหรียญโอ้ Nine of Pentacles คนนี้จะนำโชคดีมาให้คุณนะความหมายที่หนึ่งตำราสากลว่าไว้เมื่อเก้าเหรียญปรากฏ ถ้าตัวคุณนะมีฐานะดีด้วยตัวเองอยู่แล้วจะเจอคนฐานะเสมอกันศีลเสมอกันเข้ามาสนับสนุนส่งเสริมให้เติบโตไปด้วยกันนี่คือความหมายที่หนึ่งความหมายที่สองในด้านความสัมพันธ์หมายถึงความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างปลอดภัยมีโอกาสเติบโตได้มีโอกาสที่คนที่จะมาจีบคุณนั้นเป็นคนดีมีเมตตามีศีมีศีลธรรมเสมอคุณและคุณเองก็มีโอกาสที่จะมีใจให้เขาชอบเขาต่อให้คุณจะตั้งกำแพงตั้งดาบรอไว้แต่ลึกๆแล้วผมว่าคนนี้ที่เข้ามาคุณจะถูกสเปคมีโอกาสเป็นคนกันเองที่รู้จักกันอยู่แล้วเนี่ยแหละแต่ยังไม่เคยจีบกันยังไม่เคยรักกันแบบคู่รักและไม่ใช่แฟนเก่าประมาณนี้คนคนนี้คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วอาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อนหรือคนที่เกี่ยวข้องกับแวดวงการงานมีผลประโยชน์ดีๆร่วมกันอะไรแบบนี้นะครับเอื้อประโยชน์ต่อกันเกื้อหนุนกันมาแบบนี้เป็นไปได้นะเรามาดูกันต่อนะครับ คนคนนี้จะมีลักษณะเป็นอย่างไรจะเข้ามายังไงมาดูกันสิ โอ้โหสายเปย์หรือเปล่าหนึ่งเหรียญ Ace of Pentacles ความหมายตามตำราสากลใบนี้อย่างแรกเลยคุณกำลังจะมีโชคลาภมีโชคดีจากตัวคุณเองหรือจากโชคลาภโดยเสน่หาก็ได้มีโอกาสที่คนคนนี้จะเป็นสายเปย์ได้ด้วยนะสายเปย์ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องไปหวังเงินหวังทองอะไรเขาแต่เขาจะยินดีให้ด้วยตัวเองตามความเหมาะสมเช่นซื้อของขวัญให้คุณพาคุณไปกินข้าวไปเลี้ยงฉลองไปอะไรก็แล้วแต่ทำดีให้คุณตามกาลเทศะตามความเหมาะสมคุณไม่ต้องขอเขาให้เองกรณีเจอสายเปย์หรืออีกความหมายหนึ่งแปลว่าคุณจะมีโชคดีได้ด้วยตัวเองช่วงนี้โชคลาภเด่นเป็นไปได้ใครชอบเสี่ยงโชคลองดูตามความเหมาะสมนะครับมีโอกาสได้และทำนายได้อีกอย่างหนึ่งได้ด้วยนะว่าใบนี้แม้บางทีจะไม่ได้โชคดีทางการเงินแต่จะได้ของถูกใจได้มีความสุขความเจริญเข้ามาในทางรูปธรรมนามธรรมทั้งหลายเป็นความสุขทางใจที่ใหญ่มากๆก็ได้อาจจะมีบางเรื่องที่ทำให้คุณใจฟูมากๆเป็นไปได้นะครับโอเคมาดูกันต่อเลยนะครับ พลังงานดีมากวันนี้โอ้โห ใครที่หลงรักคุณมากจะเข้ามาจีบคุณสรุปให้เลยนะ คนกันเอง คนนิสัยดีศีลเสมอกัน อาจจะมีความกล้ากล้ากลัวกลัวเล็กน้อยนะเขาเล็งคุณมานานแล้ว และมีโอกาสที่จะนิสัยคล้ายๆกัน มีโอกาสเป็นสายเปย์มีโอกาสฐานะดีพอๆกันหรือดีกว่าอะไรแบบนี้ก็ได้ทั้งนั้นแล้วก็ ราชินีไม้เท้า วันนี้ควีนออกสามใบเลย คุณเป็นคนที่ครบเครื่องจริงๆ คุณสมบัติดีจริงๆ ตามหน้าไพ่เลยนะ ไม่ว่าชีวิตจริงคุณจะเป็นอย่างไรก็แล้ว แต่บางท่านถ่อมตัวว่าโอ้ยฉันไม่ได้มีอะไรมากมายหรอก แต่ในสายตาคนอื่น คุณดูเพียบพร้อมมาก แล้วก็มีโอกาสนะอันนี้ทำนายเพิ่มเติมนะครับ นอกจากเป็นตัวคุณแล้วเนี่ย ถ้าเป็นฝั่งเขาหรือฝั่งคนที่มาเกี่ยวข้องเนี่ยทำนายได้อีกสองทางคือหนึ่งคนที่เข้าหาคุณนี้มีความเพียบพร้อมทางด้านหน้าที่การงานสูง หรือความสัมพันธ์นี้ผู้หลักผู้ใหญ่จับตามองอยู่ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนก็เป็นไปได้นะครับ โอเค มาดูกันอีกสองใบนะครับส่งท้าย ลุ้นกันอ่ามาลุ้นกัน โอ้โหอัศวินไม้เท้า Nine of Wands คนนี้ตั้งใจมาหาคุณมาเร็วมาทันใจด้วย เขาวางแผนจีบคุณแล้ว แล้วไม่ใช่แค่วางแผนเฉยๆ เขาพูดจริงทำจริงคิดจริงทำจริง เขาจะมาจีบคุณเร็วๆนี้ อ้าว อีกหนึ่งใบสรุปส่งท้ายขอสวยๆ อะไรดีๆ งามๆ จะเกิดขึ้นกับคุณไม่ว่าความรักความสัมพันธ์หรือไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมหรือไม่มาดูใบส่งท้ายกันนะครับ โอ้โห ราชาไม้เท้า King of Wands ไพ่คู่มาแล้ว ราชินีไม้เท้า ราชาไม้เท้า กิ่งทองใบหยก ไพ่คู่มาแล้ว ความสัมพันธ์ครั้งนี้มีโอกาสพัฒนา ตามตำราสากลว่าไว้เมื่อไพ่คู่ปรากฏออกมาแบบนี้ คุณมีโอกาสที่จะเป็นดวงมีเป็นคู่กันนะ อย่างน้อยที่สุดคือเป็นคู่กัลยาณมิตร พัฒนาจากคนรู้จักเป็นเพื่อนเลื่อนเป็นแฟนได้อะไรแบบนี้ รับไว้เลยพลังงานดีๆ แบบนี้ คนน่ารักกำลังวางแผนมาจีบคุณและมีโอกาสสานสัมพันธ์เติบโตไปในความรักครั้งนี้ร่วมกันมีความสุขความเจริญแน่นอน แล้วเรื่องอื่นๆ ชีวิตก็จะดีตามไปด้วยการงานการเงินความรักดีแน่นอนพลังงานทรงนี้มา ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ โอเค ขอบพระคุณทุกการติดตามครับ สวัสดีครับ